สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึง iPhone 14 ซึ่งมีข่าวหลุดออกมาอย่างมากมายนะครับ ซึ่ง ทางเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปกันว่าข่าวลือ จริงนะครับ แล้วก็ลือแรง มันมีข่าวลืออะไรบ้างนะครับ วันนี้เว็บไซต์ของเราก็มาสรุปข่าวลือของ iPhone 14 ให้เราได้ชมกันนะครับในวันนี้นะครับ
Drop it.
ข่าวลืออย่างแรกนะครับนั่นก็คือ iPhone ครับทาง Apple นะครับได้สั่งสต็อก ตัวนี้ถึง 90 ล้านเครื่อง ซึ่งมีข่าวลือว่าจะ เปิดโรงงานที่อินเดียด้วยนะครับ ซึ่งโดย ปกติเนี่ยทุกวันนี้นะครับทาง iPhone เนี่ยก็จะมี ผลิตที่เมืองจีน แต่ด้วยปัญหา การเมืองหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อาจจะ มีการย้ายไปที่อินเดียด้วยนะครับ นี่คือข่าวลือในเรื่องของสต็อก นะฮะอย่างแรกนะครับ อย่างที่2ครับiPhone นะครับในปี 2020 หรือ iPhone 14 เนี่ย จะไม่มี iPhone ขนาด 5.4 นิ้วแล้วนะครับ หรือ iPhone mini เนี่ย จะยกเลิกการผลิตไปเหตุผลนั่นแหละครับ เพราะว่ายอดขายมันก็มินินะฮะสมชื่อมันเลยนะครับ ซึ่งทางผู้บริหารของทาง Apple เองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการยกเลิก iPhone mini หรือ iPhone ขนาด 5.4 นิ้ว ออกไปในไลน์ของ iPhone ปี 2022 แต่จะเพิ่ม นะครับจะเพิ่ม นะหน้าตัวไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ มีขนาดจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แน่นอนครับว่า iPhone ปีนี้มี 2 กลุ่ม นะ2กลุ่มหลักนะครับ แล้วก็ 4 กลุ่มย่อย 4 กลุ่มย่อยมี2กลุ่มหลักก็มี iPhone 14 และ 14 Pro นะครับ 4 รุ่นย่อยก็มี 14 Pro นะครับขอโทษที 14 นะครับ 14 Plus นะครับ จากมินินะครับก็ขยับมาเป็น Plus แล้วก็ 14 Pro 14 Pro Max ซึ่งเป็น 4 รุ่นหลักของ iPhone 14 ในปี 2022 นี้นะครับ หรืออย่างที่ 3 ครับ รอยบากบน หน้าจอของ iPhone ตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่ iPhone 12 iPhone 13 เป็นต้นมานะครับ ในปีนี้รอยบากนั้นจะหายไปสำหรับในรุ่น iPhone 14 Pro แต่ 14 ยังเป็นรอยบากเหมือนเดิมนะครับ 14 Pro และ 14 Pro Max จะเป็น แคปซูลยานะครับ เป็น ช่องเล็กๆนะครับเหมือนแคปซูลยาวางในแนวนอนบนหน้าจอซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่า รูปแบบการดีไซน์ ของตัวนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับซึ่งก็มี2กระแสนะครับบางทีก็บอกว่ามีการเจาะรู2อัน นะครับวางแนวนอนคู่กัน บางกระแสนะครับก็บอกว่าเป็นแคปซูลยาวเลยอันเดียวเลยนะครับซึ่ง ก็มี อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้หลายๆคนเลือกใช้นะครับเพราะว่ารอยบาก ตัวสีดำๆที่มันคาดอยู่บนจอเนี่ย หายไปนะครับเปลี่ยนมาเป็นแคปซูลเนี่ยก็ต้องดูว่า หลายๆคนอาจจะถูกใจ การดีไซน์แบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่4นะครับ Apple นะครับได้เปลี่ยนระบบการระบายความร้อน แบบใหม่ซึ่งจะใช้ Vapor Chamber นะครับซึ่งมีอยู่ใน iPhone ไม่มีอยู่ใน iPhone มีอยู่ใน Android ในหลายๆรุ่นนะฮะที่หลายๆคนที่เคยใช้ Android เนี่ยก็จะรู้ว่าการระบายความร้อนของAndroid เนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับซึ่งทาง Apple เนี่ยก็ตระหนักในเรื่องนี้ดีนะครับก็จะเปลี่ยนระบบ การระบายความร้อน มาใช้แบบ Vapor Chamber นะครับซึ่ง จะมีนะครับสื่อหลายๆสำนักเนี่ยเขาคาดว่าจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็น รุ่น High End นะครับก็คือรุ่น 14 Pro และ 14 Pro Max นะครับก็อันนี้ต้องรอดูว่าวันที่ 7 เนี่ยเขาจะ ใส่มาทั้ง 4 รุ่นไหมหรือว่าจะใส่แค่ 2 รุ่นตัวที่เป็นตัว High End นะครับสำหรับตัวระบายความร้อนตัวนี้นะครับ หลุดข้อที่ 5 นะครับนั่นก็คือ กล้องนะครับในตัว 14 Pro และ 14 Pro Max นะครับ กล้องยังใช้ 3 ตัวเหมือนเดิมแต่จะเพิ่มในเรื่องของความละเอียดกล้องนะครับจาก 12 ล้านพิกเซลเนี่ย เป็น 48 ล้านเหตุผลล่ะครับเหตุผลก็คือเอามารองรับสำหรับจอที่เป็น ถ่ายแบบ 4K นะครับเพราะว่า วิดีโอของ 14 Pro และ Pro Max เนี่ยก็จะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 8K ได้นั่นเองนะครับซึ่งจอแสดงผลเนี่ยมันขายมา ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ 2-3 ปีแล้วนะครับสำหรับจอที่เป็น 8K นะครับ แต่กล้องเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับกล้องเนี่ยไม่มีนะในตลาดเนี่ยแทบจะหาไม่เจอเลยสำหรับกล้องที่เป็น 8K iPhone 14 ตัวนี้นะครับก็เอามา support นะครับไอตัว วิดีโอที่ถ่ายแบบ 8K นะครับสามารถถ่าย 8K ได้ นะครับไปดูในเรื่องของสีนะครับในเรื่องของสีนะครับสีเนี่ยที่เป็น iPhone 14 เนี่ยจะมีสีมาให้ก็คือสีดำ นะครับสีขาวสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีม่วง แต่ 14 Pro Max กับ 14 Pro 14 Pro Max นะครับจะมีสี กาไฟนะครับสีทองสีเงินนะครับสีม่วงนะครับซึ่งจะเป็น หลายๆสื่อเขามองว่าจะมี Sierra Blue เพิ่มมาด้วยนะครับก็ต้องดูว่าไอตัวสีเนี่ยจะถูกต้องแค่ไหนนะครับสำหรับ14 Pro และ 14 Pro Max ในปีนี้ แน่นอนครับ หลายๆสื่อสำนัก หลายๆสำนักเนี่ยก็ ออกมาคาดการณ์ในเรื่องของราคาที่ หลายๆคนเนี่ยมองว่าอาจจะมีการเพิ่มขึ้นสักนิดหน่อยเพราะว่า เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อทุกวันนี้นะครับมันก็ รุนแรงก็ต้องดูว่า iPhone เนี่ยจะยังคง ตั้งราคาเท่าเดิมหรือว่า สูงขึ้นขยับสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับราคาของ 14 แล้วก็ 14 Plus 14 Pro และ Pro Max นะครับซึ่ง มีข่าวหลุดออกมาอย่างหนาหูนะครับว่า 14 จะสตาร์ทตั้งแต่ 799 เหรียญนะครับก็ ไปดูว่า จะจริงแค่ไหนนะครับก็เริ่มต้นด้วย ความจุนะครับ128 จิกนะครับ799 เหรียญนะครับซึ่ง หลายๆสำนักก็คาดการณ์ออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ในขณะที่ 14 พัทนะครับ 14 พัทเนี่ย จะเพิ่มมาอีก100นะครับคือ899 เหรียญ14 Pro เนี่ย 1,000 กับ 99นะครับ 1,000 กับ 99 เหรียญนะครับแล้วก็ 14 Pro Max เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 1,199 เหรียญนะครับซึ่ง ก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงกับ iPhone 13 ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่ผ่านมาก็ต้องรอดูว่าวันที่ 7 นี้นะครับช่วงเที่ยงคืนนะครับช่วงเที่ยงคืนนะครับทาง Apple เนี่ยก็จะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของ iPhone 14 ในปีนี้นะครับก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะ ได้ก็ไปจับจองกันซึ่ง แน่นอนครับก็ยังมีข่าวหลุดออกมานะครับว่าการเปิดตัวในวันที่ 7 นี้แล้วนะครับวันที่ 16 เนี่ยก็จะมีการ pre-order กันแล้วนะครับก็ รอดูว่าประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ใน tier ไหนนะครับก็ ลองติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็นี่คือ ข่าวหลุดต่างๆของทาง iPhone ที่หลุดออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็มาสรุปให้ทุกท่านได้ ดูกันนะครับว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดจาก 13 หรือจาก 12 ไปเป็น 14 เนี่ย ควรที่จะอัปเกรดไหมนะครับเพราะว่าสเปคฟีเจอร์เนี่ยก็ต้องดูว่าเราใช้งานเหมาะสมกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ